นะครับผมสามารถขึ้นมาโค้งมารำก็ได้
ครับผม
นะครับผมขึ้นมาจับคู่รำได้เลยถูกอกถูกใจสามารถสแกน
ถูกต้อง
โอน
QR code QR code ได้เลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องหรือว่าจะให้เป็นเงินสดก็ได้
ถูกต้องครับผม
นะครับผมก็สามารถส่งกำลังใจให้น้องๆกันได้นะครับผมด้วยรอยยิ้มก็ได้ด้วยของกินก็ได้นะฮะด้วย
ครับ อ่า
รางวัลกระตุ้งกระตังก็ได้
ถูกต้อง
นะครับผมก็ค่ำคืนนี้นะครับผมพวกเราไม่ต้องการอะไรมากเลยอยากให้ทุกท่านในค่ำคืนนี้นำความสุขจากพวกเรากลับไปมากที่สุดและนั่นคือความสุขของพวกเราอ่ะรอบนี้แล้วกันนะครับผมตั้งต้นในจังหวะรำวงในผลงานเพลงรำวงเมืองเพชรอยากสนุกการบันเทิงทุกคนทุกท่านทุกทีมงานครับ
ครับผม พ่อจ๋าแม่จ๋าแสนรักชูดวงทำการแสดงแล้วจ้า เรียนเชิญจ้า เรียนเชิญนะบนเวทีและทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมเรียนเชิญนะจ้า
<laughs>
มาลำไป จะยิ้มไม่สวยแต่ ขนมหม้อแกงแดงแดงจะวางมา ตลอดบ้านฉันเอาแข่งโบราณก็ รำวงคืนนี้เป็นที่สุขใจ ตั้งแต่เมื่อตอนลงมา รำวงเมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรี คืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
น้องแยกเราก็ไม่ไปสองรองไกล
น้อยหน้าใส มาเป็นใจมากมี
กับวันบ้านเราฟังแล้วก็ใจดี ถ้าฟังที่เมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
เอาฟังกี่ทีเมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจ
เขาหวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาหวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
สวยไหม
สวย
เรามารำวงน้องพี่ รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
ตั้งแต่เดือนเรามารำวง
น้องพี่ รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี หิว หิวข้าว
มาเราไม่กำลังเมื่อไรเราเมื่อไรมาส่งสนุกนะเย้ายวนวิญญาณ ที่กาบอกนามาส่งสมรักสมสมสนุกเราโยโรชมรักทุกคนแล้วก็ชอบกันไม่ดีเรามองเกินที่สมที่เชื่อชม ที่ปักที่ปักที่ปักก็มาสุขใจและไทยชื่นชมรักชื่นชมอารมณ์สวย
ท่านใดอยากจะร่วมสนุกนะครับผมเรียนเชิญด้านบนเวทีได้ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับเรียนเชิญได้เลย ดูสินะละพระจันทร์สวยเด่นดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นะแม่โบราณว่ายายกับตาทำนาสองคน
ยายกับตาทำนาสองคน
ตัวของพี่นี่จนอะไรยากขาดชีวิตและชิดแนบกมลหากว่าน้องเห็นใจสักคนมีหรือจะว่าก็เพียงน้ำใจ
มีและจนแล้วก็เพียงน้ำใจ
โอ้ดอกเอ้ยเจ้าดอกสว่าง
รัก
เราดวงใจ
รักใจแทบขาดดวงใจ
ไปจากน้อง
ไป
แค่เข้าไปเท้ายอดทอง ก็น้องรับรองแล้วว่ารักพี่เท่านี้ก็พอ ความรักพี่น่ะไม่มีร่องรอยบอกตามตรงคิ้วคงจะรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่ก็เพียงหัวใจ
รอรักพี่แล้วก็เพียงหัวใจ
เรียนเชิญมาร่วมสนุกกับพวกเราทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนักเรียนเชิญมาเลยนะ โอ้ดอกเอ้ยเจ้าดอกสว่าง รักใจแทบขาดดวงใจ พี่ให้ไปจากน้อง แค่เท่าไปเท้ายอดทองก็น้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอ ความรักพี่ไม่มีล้อหลอกบอกตามตรงคิ้วคงจะรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่ก็เพียงหัวใจ รอรักพี่แล้วก็เพียงหัวใจ
รอบนี้สามชาติจ้ะรอบหน้าค่อยว่ากันนะฮะ สายไว้สายไว้
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายพ่อแม่พี่น้องจ๋าเรียนเชิญได้บนเวทีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมมา
เจ้าช่อชนชมเลิศต้องเลิศงามมา แม่ยอดกันเลยา การดาระยายซ่อนกินน้องอยู่ในท่าทางน้องก็ยังจะโตอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื่อมอง หวนชวนดอกแม่ก็มองว่าจะน้องหนึ่งดอก ที่เป็นคนจรหน้ามนเนื้อจะรักพี่ เจ้าช่อมาลี คนดีตัวพี่ออกทองที่เป็นข้าวสวนน้องจะช่วย ไม่มีตั้งบาทเดียวก็มาลาทอง น้าน้อยลอยลอมไม่รักไม่หลอกและจำลา ดังมา
ขอบพระคุณสำหรับรางวัลที่ให้น้องๆรำด้วยนะครับผมขอบพระคุณนะ
โอ้แม่เอวบางสำรวยสมาจร บางลงมือบอน
ช้าช้าช้า
บอนอ่อนอ่อนปากบานก็เป็นห้องเอิญเขาก็เอาเงินฝากแม่คุณหัวหัวก้อยมัวเลยมาสวยเอ้ยนานนานก็คิดถึงบ้านจริงๆละเด้อ เจ้าช่อชวนช งหน้าดงชื่นชมแก้มยี ที่อยากจะจีบรอยยิ้มรอยยิ้มจะเธอจะรักจะลงเลือดจะลองตา ต้องมันจะหวานเรียกมาละเมอ อะไร เงินบำลาต้องซื้อต้องเสือเธอ จะมอง
ท่านใดสะดวกเต้นด้านล่างก็เรียนเชิญตามสบายเลยนะครับผม ไปต่อกันน้องสาวครับผมช่วงนี้สามชาติมาเดอร์ยาวไปครับผมแต่งงานกันเถอะนะ
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาฉัน จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในไม่ต้องบอกว่ารักว่าชอบเธอมากนักนี่ฉันต้องทำยังไง จะทำยังไงดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ จะทำยังไงดีนะ ต้องตาเลือกตาความใน จะทำยังไง ให้เธอเข้าใจฉัน ต้องตา ก็แล้ว ยังไงก็แล้ว ไม่เห็นไม่มีแววรัก คุณละต้องละก็เฮีย ไม่เห็นตาจะเต้นเป็นแต่ ทำตีหลบตาทำมายังเคยไม่ได้ น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ จะให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมใจข้ามา จนนาทีสุดท้ายยอมให้และเธอ แต่ก่อนต้องรออยากจะเล่นมันอยากแต่งงานกับเธอ
ขอบพระคุณครับ โอ้โหขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็โหเต้นกันสุดยอดเลยนะครับผมค่ำคืนนี้ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมฮะ
ว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
วันนี้ใครพาแฟนมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยเร็ว
เอ้ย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 
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เหมือนจะมีเหมือนจะมีเหมือนจะมี
แล้ววันนี้ใครพกพาความโสดมาเที่ยวเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้โห ค่ำคืนนี้ใครเต้นดีขอให้ได้คู่กลับบ้านทุกคนเลย
โอ้โหสาธุเลย
ดีไหมฮะดีไหมฮะ อยากเต้นเพลงอะไรแนะนำเพิ่มเติมพวกเราได้เลยนะครับผมค่ำคืนนี้พวกเราพร้อมมอบความสนุกสนานทุกรูปแบบเลย
<laughs> ครับผม อ่า
นะแต่ว่าช่วงหัวเทปหัวม้วนเนี่ยเป็นรอบของย้อนยุคกันซะก่อน
ช่วงแรกๆเนาะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
เอาละ หัวม้วนหัวม้วน
ย้อนยุคจังหวะต่างๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอบของร่วมสมัยหลากหลายผลงานเพลงได้สนุกกันเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะครับผมในช่วงนี้ขออนุญาตเบรกให้นั่งพัก
ครับ